สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องค่ะ ได้ยินข่าวว่ามื้อนี้มีแดนมาใหม่ พาไปเบิ่งก่อนอยู่ไสอยู่ไสอยู่ไสแดนใหม่บ่นี่
อันว่าแมนจ้า
เอามาแตะโดนแล้วบ่นี่
วัดถนน
เออซื้อหยังนี่
น้องภูริค่ะ
โอ้ยซื้อแหมสะออนหลายเนาะแดนใหม่อยู่ไสคือได้ข่าวว่าแดนใหม่มา เห็นบ่ล้างมุ่นติ
หนูค่ะ
โอ้ใส่แดนนี่ดิ
อันนี้เก่า
นี่
หนู
คือเก่าแท้
คือเก่าแห้ง
โอ้
เดี๋ยว
โอ้นี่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 
ปิดกล้องปิดกล้องตีกันก่อน
อย่าเฝ้าตีกันนี่นี่นี่พี่น้องมันคือแพ็กเกจเนี่ยอันผู้ใดมานั่งน้ำต้นหลิวเนี่ย คือแพ็กเกจค่ะ คือว่าพี่น้องว่า ป๊าดตายตายตายคนที่บ่ท่วงผิดทีนี่ ซื้อหยังนี่เจ้าเป็นไผผู้ใดคือมานั่งอยู่นี่คือมานั่งน้ำต้นหลิว เจ้าเป็นไผ
ชื่อจ้าวซันค่ะ
จ้าวซัน เคยคุ้นหน้าคุ้นตาบ่พี่น้อง ข่อยคุ้นอยู่เด้ข่อยเคยเห็นเราอยู่อั่นระเบียบเด้น้ำไอ้คำแค้นน้ำไอ้ท็อปเด้สมัยนั้นอยู่น้ำกันเด้ แม่นบ่เจ้าอยู่น้ำอันระเบียบแม่นบ่
แม่นค่ะ
เอ้ยเจ้ามาแต่ไสจังไหนนี่คือได้มาอยู่นี่
มา หาประสบการณ์ค่ะ
เออมาหาประสบการณ์ตะกี้เขาอยู่ระเบียบเนาะ
แม่นค่ะ อยู่ระเบียบหนึ่งฤดูกาล
เออจ้าวซัน ระเบียบวาทศิลป์เนาะฉายาเพิ่นตะกี้อายุเท่าใด
อืม อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ยี่สิบสอง แน่ไอ้หลิวอายุเท่าใดเด้
อืม
ยี่สิบเป็นน้องเด้อสันเออเอิ้นเอิ้นมันว่าอั่น เอิ้นมันว่าอั่นจังใดบัดนี้เนาะตะกี้อั่นเอิ้นเขาว่าน้องว่าน้องบัดนี้เจ้าของเป็นน้องเขา
อืม เอิ้นกันเป็นหมู่
เป็นหมู่ค่ะ
เป็นหมู่กันอ๋อเออเอิ้นเอิ้นเอิ้นเสี่ยวก็ได้ดอกบ่เอิ้นพี่เอิ้นน้องดอกเอิ้นเสี่ยวล่ะเป็นหมู่กันเนาะเออ
อืม เอาแล้วบัด งานเข้าอีกแล้ว บ่เคยมีหมู่ดอกอยู่นี่
บ่มีหมู่ติ
เออ
หมู่บ่ครบหรือบ่ครบเขา
บ่เขาเฒ่ากว่า
อ่า อ่าเจ้าซาน ก็ลงแล้วก็คิดจั่งใดคืออยากมาอยู่วงนี้
อยากมาหาประสบการณ์แล้วก็แบบ อยากแบบเฮ็ดหลายอย่างค่ะ ที่แบบอันนี้บ่ทันได้เคยเฮ็ดหยังประมาณนี้
อ่าก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนแบบหาประสบการณ์หาสังคมใหม่ใหม่แล้วอยู่นี่ก็มีแต่วัยรุ่นเนาะ
แม่นค่ะ
รุ่นรุ่นเราน้องอายุยี่สิบสองเอง
<chuckles>
ส่ำว่าเฒ่าเอ้าแม่นบ่
อ้าว <chuckles>
แน่ข้อยคือว่าแรงแท้
<chuckles>
ส่ำเพราะว่าเด็กน้อยเรามีแต่อั่นสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดจั่งซี้เนาะเออเพิ่นมา
เป็นผู้อาวุโสติซั้นหนิค่ะ
อาวุโสแล้วเจ้าอะ <laughs> อั่น
เมเตอร์อายุเท่าไหร่
ฉันหาชุดยังไม่เจอเลย
เจ้าเจ้ามาเป็นแดนหยังรึมาเป็นนักร้อง
เมเตอร์อายุเท่าไหร่
มาเป็นแดนเซอร์ค่ะแต่ว่าก็เคยสมัคร
มาเป็นแดนเซอร์
สอง
มาร้องเพลงนำพ่อโจค่ะ
เออ ไปออดิชั่นอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ไอ้ เมื่อเดือนธันวาค่ะ
อ๋อธันวาที่ผ่านมานี่บ่อ๋อ พ่อโจรับบ่
เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวเพิ่นจะติดต่อกลับอยู่ค่ะ
อ่า ก็ก็เลยก็เลยได้มาอยู่นี่บัดนี้ครูว่าจั่งใดให้เรามาเต้นก่อนบ่จั่งใด
แม่นค่ะมามาเต้น แม่นค่ะ
เออให้มาเต้นก่อน ให้ลองเบิ่งก่อนเนาะเป็นแดนไปก่อนจั่งค่อยออดิชั่นร้องใหม่แม่นบ่
เก้า
แม่นค่ะ
เออ มีแต่ข่อยเว้าบัดนี้สัมภาษณ์เพิ่นจั่งใดข่อยคือเว้าผู้เดียวบัดนี้เอ้าเว้าดังๆเด้อเพิ่นสิบ่ได้ยิน
หนูเป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งหั้นนะค่ะ
เอ อฝากเอ็นดูเจ้าซันด้วยนะคะบอกบ่ค่อยเก่งทรงคือหมอลำอยู่เดะเนาะทรงคืออยู่แต่แต่แต่งองค์ทรงเครื่องคืออยู่ เพราะว่าเพิ่นความฝันเรานี่คืออยากเป็นแดนเซอร์บ่
อยากเป็นนักร้องค่ะ
อยากเป็นนักร้อง
แม่น
อั่นไปออดิชั่นนักร้องแต่ว่าเพิ่นให้เต้นก่อน
แม่นค่ะ เพิ่นให้มาเต้น
อืม เราทำเราทำแดนซ์ทำอยู่ในวงหมอลำมากี่ปีแล้ว
ทำมาสองปีค่ะ ปีนี้ปีที่สอง
ปีที่สองมีประสบการณ์แล้วสองปีส่ำกันกับต้นหลิวตั่วซั้นเออ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นเราเฮ็ดอิหยังมาก่อน
หนูเป็นช่างซ่อมรถค่ะ
ฮ้วย เป็นช่างบ่นี่
แม่นค่ะ ช่างยนต์
ช่างยนต์รถยนต์นี่บ่อายุยี่สิบสองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซ่อมเป็นแล้ว
ซ่อมเป็นตั้งแต่ ม. สองค่ะ พ่อหัดให้ซ่อมแต่
อืม
ม. สอง
อ๋อ แสดงว่าที่บ้านเป็นร้านซ่อมบ่
แม่นค่ะ ร้านซ่อมรถ
เรียนมาบ่
ก็เรียนแต่นำพ่อค่ะ ปฏิบัติจริงเลย
ปฏิบัติจริง โอ้
แม่นค่ะ
สุดยอดเลยเป็นช่างซ่อมรถ คันรถหมอลำร้างนี่ได้บ่
ได้ค่ะ
เออ บัดนี้ล่ะเรามีคนช่วยจูงรถแล้วหลิวเราอะ <laughs> ขับรถเป็นบ่นี่
ขับเป็น
ขับเป็นรถขับเป็นซ่อมเป็นป๊าดสุดยอด หมอลำก็ร้องได้เต้นก็เต้นได้
ค่ะ
อยากฟังหมอลำแหม ได้จักกลอนบ่ อืมอย่าเขินติล่ะ ข้อยเปิดมาแล้วก็ต้องจัดเดะเพิ่นอยากฟังเดะเพิ่นเบิ่งคลิปนี่เอ้า
ท่าฟังคลิปหน้าได้บ่คะ บ่ทันได้เตรียม
แน่ เอ้ยเอาสดเลยบ่คลิปหน้าดอกเอา
เออ ฟังต้นหลิวก่อนอยู่บักค่ะ
แน่เอา sample มานะวละน้อยจักหน่อยเนี่ย
เออเฮ็ดมาได้มือตอนนี้
<laughs> เอาเอาเท่าที่ได้เท่าคุณปากเอาร้องเพลงจากเพลงหนึ่งจักก่อน อันใดไม่ตายเรายัดน่ะจัดมาเลยนี่คลิปนี้เปิดโตนี่แดนซ์ใหม่ที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยว่าเสียเออนี่คิดหนักเลย
เอาเพลงหยังวะ
คิดหนักเลยปะเนี่ยเราบ่ได้เตรียมกันเด้พี่น้องถ่ายแบบเลี้ยวคัก
เขามาอยู่ลำเพลินเขาก็ต้องห้องลำเพลินค่ะ
เออ ได้สังวาสอะไรบ้างที่เราไปออดิชั่นน่ะ
ที่หนู ที่หนูหัดรำอยู่เป็นรำขอนแก่น ก็หัดรำกับพี่แปม เมซินี
อาแปมเมซินีผู้ใดอะ
แม่นค่ะไปหัด เอ้ย เพิ่นเป็น
เด็
เพิ่นเป็นนางเอกของสาเกตค่ะ
อ๋อสาเก
เพิ่นหัดให้
ต ไปหัดลำขอนแก่นมานำเพิ่น
แม่นค่ะ
ลำเพลินได้บ่
ลำเพลินบ่ได้
มาอยู่ลำเพลินเดะนี่ ต้องได้เข้าหาแม่ครูลำเพลินแล้วเนี่ย
และตอนนี้
นั่นๆๆๆๆ
ได้เวลาสมควรแล้วมุดบ่ได้อีหลีเสียงมือแม่ง
โอ๊ยเนาะ
มือแม่ง
แย่งซีนอีหลีว่ะเฮ้ยเอาเอาขอนแก่นจัก น้อยเบิ่งอันไปเรียนมามันว่าจั่งใดขอนแก่นให้เพิ่นฟังเบิ่งกันดูแหละ
หนูเขินแหม
เขินเอ้อบ่มีเขินเด้มาอยู่วงนี้กล้องจับตลอดเด้
เอาเอาเป็นร้องเพลงซื่อซื่อก่อนได้บ่คะ
อ่าเอามาจักหน่อยอยากฟังเสียงอยากฟังเสียงอยากรู้นะ
เอาเพลงหยังอะ
เอาเพลงหยังล่ะ
หนูบ่ได้เตรียมเลย
เอาเพลงหยังร้องติดปากแบบว่ามั่นใจเรานี่ล่ะอย่าให้ขายหน้าเด้นี่อย่าให้ขายหน้าเด้ชงคักเด้นี่
ดินเนอร์ริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักหวาน วันนี้ที่แก่งเลิงจานทรมานหัวใจแท้นอ นัดอ้ายมาคอย แต่น้องก็ควงเขามาเคลียร์คอ ซบกันหวานมันอียอบ่แค่เลยนอ สายตาคนมอง
เอ้ยจวดๆแม่สวดๆสวดๆสวดๆอู้คือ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 เป็นจั่งใดน้อพี่น้องฟังเบิ่งอันตีชมซอยกันลางฮ้านมีลุ้นได้ขึ้นร้องวงนี้หรือเปล่าก็บ่รู้เนาะเออก็เป็นกำลังใจให้น้องความฝันอยากเป็นหมอลำแต่ว่าได้มาเต้นสองปีแล้วว่าติ
แม่น แม่นค่ะ
สู้ต่อไป แต่ว่าอั่นหน่วยก้านเพิ่นเบิ่งทรงดูดีอยู่เดะคืออยู่คืออยู่เอายืนเทียบกับต้นหลิวให้เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งผู้ใดเคยเห็นตัวจริงต้นหลิวแล้วก็สิรู้ว่า
อีหลิวงงเลย
นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นก็สิประมาณนี้ล่ะประมาณต้นหลิวนี่เป็นตาเป็นหมอลำคือบ่คันจั่งซี้น่ะพี่น้องเอาติชมช่วยกันเบิ่งคันอยากติดตามช่องทางการติดตามเอาเอาแจกแจกวาร์ปจักหน่อยแหน่วาร์ปวาร์ป
ซัน ลัดดาวัลย์ค่ะ เจ้าซัน ลัดดาวัลย์
Facebook บ่
แม่นค่ะ
เจ้าซันรัตดาวัน
แม่นค่ะ แล้วก็ช่อง TikTok เจ้าซันสาวน้อยลำเพลิน show ค่ะ
ไม่เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเอ้ยเปลี่ยนนามสกุลแล้วเรียบร้อย
ฝากของต้นหลิวน้ำนะคะต้นหลิวสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ทางช่อง TikTok นะคะ
เออ
ทางแอปฟ้านะคะ ต้นหลิวค่ะ
เออต้นหลิวซื่อๆเลย
คนสวยๆ
อ่าอย่าลืมเด้อพี่น้องฝากเอ่อเจ้าซันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกจักคนแหน่เด้อเพิ่นมาใหม่ก็ต้อนรับอย่างอบอุ่นคือเก่าล่ะเบิ่งคลิปก็ให้มีความสุขขอบพระคุณทุกท่านสำหรับยอดวิวยอดกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมนะคะดูคลิปไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการให้กำลังใจในการนำคลิปต่อไปแล้วก็ support ศิลปินที่คุณชื่นชอบนะคะเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบพระคุณพี่น้องค่ะ